สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกบัวกาญเกล้าค่ะ ก็จะเป็นลักษณะมุมดอกในรูปแบบนี้ ซึ่งความพิเศษของเขาสามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะฐานเหรียญก้นเปิดในรูปแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์และก็วิธีการทำกันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ กรรไกร ครีมจับ กาวร้อน แล้วก็ลูกปัดตกแต่งในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งตามในคลิปจะใช้ลูกปัดสีทองขนาด 6 มิล เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกไม้เรซินหรือว่าลูกปัดขนาดไหนก็แล้วแต่ความสะดวก เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นทั้งหมด 2 ขนาดค่ะ ขนาดที่ 1 นะคะ จะเป็นริบบิ้นเส้นหลัก จะตัดอยู่ที่ความยาว 75 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาเลือกใช้ริบบิ้นเป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นเนื้อทรายค่ะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ และต่อไปขนาดที่ 2 ก็จะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ทำกลีบด้านข้างค่ะ จะตัดอยู่ที่ความยาว 40 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้น 1 ฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีก 1 ฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรง แล้วก็ปาเลือกใช้ริบบิ้นเป็นการผสมสีในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้กี่สีก็ตามสะดวกกันเลย เริ่มต้นการพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้ง 4 เส้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกัน แล้วก็จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้น 1 ฝั่ง พับเข้าไปนะคะ โดยเว้นระยะห่างจาก 1 ฝั่ง เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร และกดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้น เหลือไว้ 2 เส้นเป็นเส้นหลัก จากนั้นเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวเข้าหาตัวทุกเส้น เส้นที่ 1 ตั้งขึ้นจะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่ 2 จะอยู่ทางด้านขวา นำเส้นที่ 2 ทางด้านขวาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และสุดท้ายเส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายเส้นที่ 3 ลอดเข้ามาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม มุมที่ 1 ก็จะเป็นมุมที่ชี้เข้าหาตัวตรงนี้ ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวาแล้วกดบีบให้แน่น ต่อไปเส้นที่ 2 ฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้ายพับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ การกดบีบให้แน่นทุกมุมในรูปแบบนี้จะทำให้เราทำในส่วนของขั้นตอนต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อไปนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 4 เส้น โดยการหยิบเวียนไปทางด้านขวาค่ะ เริ่มต้นการทำหยิบมา 1 เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ต่อไปเส้นที่ 2นำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3นำมาทับเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4นำมาทับเส้นที่ 3 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ 4 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆจับวางลงไปเลย และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ แล้วดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 3 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับเหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่ 4 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่เหมือนเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างสลับขึ้นมาทับ เมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน 4 เส้นเราจะลดให้เหลือเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดที่มือจับอยู่ตรงนี้นะคะ จับวางลงไปเลย จากนั้น 3 เส้นที่เหลือด้านบน เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้าย ที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างที่มือจับอยู่เหมือนเดิม จับแยกออกมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 2 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่ 3 เพื่อนๆจับมาเลย สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่ 3 ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นก่อนค่ะ เส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในรูปแบบนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางเราก็จับบิดให้หันไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยนะคะ จากนั้นหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 และเส้นที่3 พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเลย แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนกัน และเส้นที่3ทำแบบเดิมค่ะ เส้นที่4ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่5ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เมื่อพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบ5เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ยกปลายสอดเก็บไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเดิม จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายที่ติดกันและดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัว สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องที่3ทางด้านซ้าย ที่ติดกันและดึงให้กระชับ เมื่อเสร็จแล้วต่อไปพลิกกลับด้าน จากนั้นใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือจะใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวก โดยการหยอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลางตามแนวเส้นเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาในรูปแบบนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็สอดเก็บเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทุกๆเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นนะคะเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกตรงกลาง เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา เป็นช่องที่ติดกับแนวเส้นที่เราทำอยู่ก็คือช่องนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเพื่อนๆดึงให้กระชับแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่น เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดเก็บของเส้นต่อไปในการทำนะคะ และเส้นต่อๆไปที่เราจะหยิบมาทำเราจะหยิบเวียนไปทางด้านซ้ายค่ะ ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้า ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วจับแนวเส้นวนคล้องทับ เส้นที่ทำไปแล้ว แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา เป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันวนไปเลยนะคะ ต้องจับแนวเส้นเรียงซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นด้านสุดที่ทำไปแล้ว ถ้าไม่เพื่อนๆไม่จับแนวเส้นเวียนซ้อนกันแบบนี้ มันจะยากในส่วนของขั้นตอนที่เราดึงเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ จับแนวเส้นที่เราทำมาแล้ว แล้วก็บิดในทิศทางเดิมโค้งคว่ำลง แล้วก็ยกเข้าไปในห่วง จากนั้นก็สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาเหมือนกัน ประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดความยาวของแนวเส้นริบบิ้นในคลิปนี้ สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดความยาวได้ตามความเหมาะสมค่ะ และเมื่อทำเสร็จแล้วดึงให้กระชับโดยการดึงเวียนไปทางด้านซ้าย เพราะว่าถ้าเราดึงเวียนไปทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นลงล็อกได้มุมที่สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงทีละนิดละหน่อยให้กระชับวนไปเพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ ค่อยๆดึงเก็บประคองวนไปจนกว่าจะได้ระยะมุมกลีบตามที่เราต้องการ หรือตามระยะที่เหมาะสมค่ะ เมื่อได้ระยะมุมกลีบตามที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้าง เพื่อนๆตั้งหน้าดอกขึ้นค่ะ จากนั้นหยิบมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวเราริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของกลางเส้นโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้เลย ยกตามแนวเส้นแบบนี้เลยนะคะ ไม่บิดไม่งอ จากนั้นจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านในค่ะ จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา และบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอก ในรูปแบบนี้ จากนั้นดึงให้กระชับ ก็จะได้กลีบบัวเล็กๆในรูปแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปในการทำเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเส้นที่2ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย ตามที่จริงเราจะทำเวียนขวาหรือว่าเวียนซ้ายก็ได้นะคะ เพื่อนๆเอาที่เราถนัดมากที่สุดค่ะ แต่ว่าในส่วนตัวของปาเองปาจะทำเวียนซ้ายนะคะ เพราะว่าเวลาเราจับแนวเส้นริบบิ้นมาทำ ค่อนข้างที่จะหยิบง่ายแล้วก็สะดวกในการทำมากๆเลยค่ะ ในส่วนของครีมจับในคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้เป็นแหนบนะคะ ทดแทนกันได้ค่ะ เราก็ทำกลีบแบบนี้ละค่ะ วนไปเลย จนกว่าจะได้ครบทั้ง8กลีบนะคะ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันวนไปค่ะ เมื่อได้ระยะมุมกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการตัดปลายเส้นออก ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำกรรไกรมาค่ะ เราจะตัดให้เหลือความยาวของปลายเส้นอยู่ที่1เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดให้ได้เท่ากันวนไปเลยค่ะ จะตัดเวียนซ้ายเวียนขวาแล้วแต่ความถนัด และเมื่อตัดปลายเส้นครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการสอดในส่วนของปลายริบบิ้นเส้นเสริม2เส้นเข้าไปค่ะ เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมซึ่งจะเป็นกลีบชั้นสุดท้ายมาเลยค่ะ จากนั้นนำมา1เส้น หันปลายด้านแหลมนะคะ ขึ้นด้านบน แล้วก็หันฐานเหรียญเข้าหาตัว จากนั้นยึดมา1มุม จะเป็นมุมแนวกลีบไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ด้านบนสุด จากนั้นสอดปลายด้านแหลมให้อยู่ด้านบนปลายริบบิ้นที่เราตัด แบบนี้ค่ะ สังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบ จากนั้นใช้คีมจับดึงปลายเส้นออกมาพร้อมกับกดมุมกลีบไว้ไม่ให้เคลื่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงปลายที่เราตัดเป็นมุมตรงให้ได้ระยะ1เซนติเมตรเหมือนกันแบบนี้ และเส้นที่2เหมือนกันค่ะ สอดทางขวาหรือซ้ายก็ได้ แล้วก็สอดแบบเดิม ขอให้แนวเส้นอยู่คู่กันค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเริ่มต้นการทำกลีบ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ริบบิ้นจะมีเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายและขวา จับเส้นทางด้านขวา โค้งปลายชี้ลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นกลีบนี้นะคะ เป็นกลีบที่1จะเป็นเส้นทางด้านซ้าย ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นที่1ตรงส่วนนี้ด้านซ้ายมือ โค้งมาทางด้านหน้าปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นบิดเข้าไปด้านในค่ะ แบบนี้ แล้วยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงกึ่งกลางระหว่างมุมกลีบและแนวเส้นที่เราสอด จากนั้นสังเกตปลายเส้นจะโผล่ชี้ลงด้านล่าง เราก็ดึงประคองให้กระชับ พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้ระยะตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้กลีบซ้อนแบบนี้ จากนั้นปลายเส้นที่เราเพิ่งได้สอดมานะคะ ที่ชี้ลงด้านล่างตรงนี้เพื่อนๆโค้งแนวเส้นไปฝั่งตรงข้าม แล้วสอดปลาย เก็บเข้าไปตรงส่วนของกลีบ กลีบที่เรากลีบทางด้านขวานะคะ กลีบนี้ที่เราทำจากนั้นสอดเข้าไปตรงส่วนของกลีบฝั่งขวา ก็คือสอดให้อยู่ด้านบนปลายริบบิ้นที่เราตัดแบบนี้ค่ะ เป็นการสอดเก็บ จากนั้นใช้ครีมจับหรือว่าแหนบ ดึงปลายเส้นออกมาพร้อมกับกดมุมกลีบไว้ไม่ให้เคลื่อน แบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็ทำเส้นทางด้านซ้าย จับเส้นทางด้านขวา โค้งปลายชี้ลงเหมือนเดิม จับเส้นทางด้านซ้ายทำกลีบในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็สอดปลายให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางเช่นเดิม ปลายเส้นโผล่แล้ว จัดแนวกลีบให้ได้ตามระยะที่เราต้องการเลยค่ะ ดึงให้กระชับวนไปเลยนะคะ ก็จะได้มุมกลีบแบบนี้ จากนั้นปลายเส้นที่ชี้ลงเราก็โค้งและสอดเก็บแบบเดิมค่ะ ก็คือการสอดตรงช่องฝั่งขวาให้อยู่ด้านบนปลายริบบิ้นที่เราตัด ทำแบบนี้ค่ะ สลับขึ้นลงขึ้นลง เส้นทางด้านซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเส้นที่7 หลังจากที่เส้นที่7นะคะ ปาจะพาเพื่อนๆสอดเก็บคนละแบบนะคะ ช่องที่7และ8นะคะเราจะสอดคนละแบบกัน แตกต่างจาก6เส้นที่เราทำ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูในส่วนของขั้นตอนนั้นกันนะคะ ทำสลับกันแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำวนไปนะคะ ในส่วนของกลีบชั้นสุดท้ายตรงส่วนนี้เพื่อนๆจะใช้สีไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้สีเขียวนะคะ จะเป็นสีชมพู สีแดง สีฟ้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาที่เราชอบเลยแล้วก็สะดวกเรามากที่สุดนะคะ แต่ละสีที่เรานำมาใช้ตรงส่วนนี้ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และเมื่อถึงตรงส่วนของ แนวเส้นซึ่งจะเป็น กลีบที่7และกลีบที่8นะคะ วิธีการทำค่ะเพื่อนๆในส่วนของวิธีการสอดเก็บ สังเกตนะคะปลายที่ชี้ลงตรงส่วนนี้ก็คือแนวเส้นของกลีบที่7ให้เพื่อนๆโค้งปลายไปในทิศทางเดิมจากนั้นสังเกตริบบิ้นจะมีเส้นคู่ก็คือเส้นสีขาวและเส้นสีเขียวค่ะให้เราสอดปลายเข้าไปตรงส่วนของกึ่งกลางแนวเส้นระหว่างเส้นสีเขียวและเส้นสีขาว จากนั้นปลายเส้นก็จะโผล่เข้าไปในกลีบ ดึงออกไปทีละนิดละหน่อย ตรงส่วนของปลายเส้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้คีมจับ ตวัดตรงส่วนของมุมพับไปแบบนี้ค่ะและกดไว้ จากนั้นค่อยๆดึงปลายเส้นให้กระชับถ้าไม่ทำในรูปแบบนี้จะทำให้ในส่วนของกลีบที่เราทำกลีบแรกหลุดค่ะ แล้วก็ได้ระยะมุมที่ไม่สวยเนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็กลีบที่8เราก็ทำตรงส่วนของกลีบสีเขียวให้ครบ จากนั้นช่องในการสอดเก็บนะคะ เขาจะอยู่ ตรงส่วนของ ด้านใต้ของเส้นสีเขียวซึ่งเป็นเส้นรอยต่อตรงนี้แล้วก็โค้งปลายเหมือนเดิมแล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้ริบบิ้นเส้นสีเขียว เพื่อนๆสอดเข้าช่องอื่นปลายเส้นจะไม่โผล่นะคะ หลังจากที่เราสอดแล้วปลายเส้นโผล่เข้าไปในกลีบเราก็ทำเหมือนเดิมดึงนิดนึงก่อนจากนั้น ใช้แหนบหรือว่าคีมจับ พับตวัดไปและ ดึงปลายเส้นให้กระชับ ถ้าดึงไม่แน่นกลีบจะเคลื่อนนะคะ กดไว้ให้แน่นเลย ปะทำใต้กล้องก็ไม่ค่อยถนัดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมบนไป และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็ดึงแนวเส้นให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวเส้นกระชับแล้ววิธีการตัดปลายเส้นนะคะ เพื่อนๆนำปลายกรรไกรมาแล้วก็ ค่อยๆสอดเข้าไป ข้างๆกลีบค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ตัดออกให้ชิดเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองเส้นเลยนะคะ ก็จะทำให้มองไม่เห็นตรงส่วนของปลายเส้นที่เราตัดแล้ว หลังจากที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต้องการใส่เหรียญหรือว่าแบงก์ก็พับแบงก์เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็หรือจะนำเหรียญมาจากนั้นสอดเข้าไปตรงกึ่งกลางตามฐานได้เลย ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับ และต่อไปก็จะเป็นการประดับในส่วนของลูกปัดสีทองค่ะ เพื่อนๆก็นำลูกปัดมาเลยค่ะ หรือจะเป็นดอกไม้ที่เราต้องการติดนะคะ จากนั้นปาก็จะใช้ครีมจับเป็นตัวช่วยค่ะ แล้วก็ยิงกาวร้อนเข้าไป ยิงกาวร้อนเพียงนิดนึงพอนะคะ จากนั้นก็ติดเข้าไปตรงกึ่งกลางหน้าดอก กดให้กาวเย็นตัวก่อนค่อยปล่อยมือค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการประกอบตรงส่วนของลูกปัดสีทองเข้าไปนะคะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ